เอาละครับเที่ยวนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักเป็นเที่ยวเตะจุดโทษนะครับเนื่องจากว่าเจ้ากันมาคนละหนึ่งเที่ยวล่องน้ำแดงแม่ศรีพัฒนาพรชื่อเสียงเรียงนามนี่กระชอนครับแล้วก็สวยงามแล้วก็เพราะมากเจอกับไลออนแมนสิงห์อุบลครับ บริกรรมคาถาเรียบร้อย อันร่มไม้ชายคาที่อาศัย เราอย่าไปทำลายให้วายวุ่น อีกพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีคุณ เนรคุณท่านเหล่านี้อัปรีคน หลงพาย
นะครับทั้งสองลำกันพร้อมที่จะทำการแข่งขันเป็นเที่ยวที่สามเที่ยวตัดสินถือว่าเที่ยวตัดเชือก
เอาละครับนี่ครับกรรมการยกปืนแก๊ปขึ้นเหนือศีรษะเรียบร้อย อีกไม่กี่อึดใจนะครับ ใครที่เป็นโรคหัวใจหัวใจสะออนหัวใจสีโพงหัวใจสีห้องแม้กระทั่งโรคหัวใจกลวยครับเบือหน้าหนีครับคู่นี้ พูดเสียต่อเสียเรายองเมื่อโบกรถไปเมืองเลยครับต่อไปร่องกันเล่นเคเข้าหรอครับ เอ้า นิ่ง นิ่ง ระยะทางสี่ร้อยเมตรหอจอดอ เฮ็ดจะได้ ออกมาเรียบร้อยครับเสียงอยู่รูหนูจะอยู่ตึกหรือเปล่าครับแม่ศรีพัฒนพรหำหันนันหำกันมากับสิงห์บนไก่ง่องไงง่องแล้วจ้าท่านผู้ชมสิบไปพาแรกจากคู่ขี้สูสีกอดคอเขาแก้มสอบตากันแล้วสอบตากันแล้วสิ่งเรื่องเหมือนกันใครอยู่ใครไปก็แม่ศรีพัฒนพรยกยาวสามใบก็คนดีเร็วขึ้นมาไอออนแมนเนี่ยไม่ตกใจผีพายนักเรียนจากโรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีตามบทตามมี่ตามขยี้เลยเว้ย
เอาเลยตามตัวตามที่ตามกัน ดูไม่ออกบอกไม่ได้ระหว่างสิงห์วนร่างดำเงินพบกับแม่ศรีพัฒนาพรร่างดำแดงใครจะแซงกรรมการดูตามสายตาดีหัวเพียงหัวเท้าเพียงเท้าต่างคนต่างพายต่างคนต่างเจ้าสาวเลือกมาเรื่อยๆเรื่อย
สิงห์อุบลเที่ยวนี้เที่ยวที่สามกับแม่ศรีเรือนผู้มีหุ่นสะโอสะองนะครับทั้งคู่คู่ขี้สูสีกันมากอดคอหอมแก้มตีคู่เข้ามาเด็ดนะครับเอาเกียร์สองเกียร์สามเริ่มไล่ขึ้นมาเปิดเทอร์โบหรือไม่ยังไม่รู้ยังบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้เที่ยวที่สามหรือใครแพ้ใครแพ้ถือว่าอดแล้วนะครับเที่ยวนี้เอาจริงแล้วเริ่มใส่ขึ้นมาเต็มเต็มไปแล้วเว้ยไปแล้วว่าไปแล้วเว้ย
ไปแล้วเว้ยว่าอย่างไงแม่ศรีพัฒนาพรเริ่มได้ดีจริงแต่บ้าว่าสิงห์อุบลดีไม่ออกบอกไม่ได้ว่าสิงห์อุบลดีไม่บอกเลยดีบอกว่าสิงห์อุบลพรวิ่งมา
เอาละครับไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้ห้าสิบเมตรสุดท้ายจับตาดีๆจับตาตัวเองอย่าไปจับตาเพื่อนแม่ศรีพัฒนาพรยังตีคุมอยู่สีมนไล่ผลไล่บีไล่จี้แม่สีหนีพี่มนจี้แม่สีหนีพี่บนแม่สีพรวด
เข้าเส้นชัย
มา
ตัวแทนสิงห์กบลครับแม่ศรีพัฒนาพรยาบุญโนมแม่แก้ววราพร สี่ลำครับเชิญครับ
ครับผลการตัดสินอย่างเป็นทางการครับระหว่างสิงห์อุบลร่องน้ำน้ำเงินกับแม่ศรีพัฒนาพรร่องน้ำแดงกรรมการยกธงแดงให้กับแม่ศรีพัฒนาพร
มาจับสลาก